เปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ เริ่มต้นในส่วนของตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future ก่อนนะคะ ตัวนี้เรามองแนวโน้มของตลาดน่าจะยังคงผันผวนอยู่ในกรอบนะคะ แล้วก็มีโอกาสทดสอบที่ แปดร้อยห้าสิบ ได้อยู่นะคะ ก็โดยรวมแล้วถือว่าภาพรวมตลาดยังคงไม่ได้มีปัจจัยอะไรโดดเด่นเข้ามาชี้นำเท่าไหร่นะคะ วันนี้อาจจะมีเอฟเฟกต์จากเรื่องของ เอ็กซ์ ดี ปันผลของตัว Advance นะคะ ห้าบาทเก้าสิบ ที่มีผลต่อ เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยก็เกือบเกือบสองจุดนะคะเอ่ออย่างไรก็ตามเนี่ย การถือสถานะด้านรองของต่างชาติที่ยังคงคงดำเนินต่อไปนะคะ น่าจะยังคงเป็นตัว support ที่ค่อนข้างดีสำหรับตัวตลาดอนุพันธ์นะคะ รวมไปถึงเรื่องความคาดหวังเกี่ยวกับตัวมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจระลอกใหม่เนี่ยน่าจะยังคงมีอยู่นะคะ จนกว่าที่จะมีความชัดเจนเกิดขึ้นในการประชุมธนาคารกลางต่างๆในเดือนหน้านะคะ เพราะฉะนั้นตราบเท่าที่ยังเทรดบนความคาดหวังอยู่ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวจำกัดกรอบ downside ได้ค่อนข้างดีนะคะ แต่ว่าความผันผวนในระหว่างทางก็น่าจะยังคงสูงอยู่นะคะ เรามองว่า เอส ห้าสิบ ยู สิบเอ็ด เนี่ยยังมีโอกาสทดสอบ แปดร้อยห้าสิบ ได้นะคะ ในระหว่างวันนะคะ จึงยังคงคำแนะนำเดิมที่ให้ทยอยปิดสถานะ เอส ห้าสิบ ยู สิบสอง เมื่อขึ้นมาบริเวณ แปดร้อยห้าสิบ จุด แล้วก็ตัดขาดทุนที่ แปดร้อยสามสิบห้า จุดนะคะ ในส่วนของ Gold Future นะคะ แนวโน้มเรามองว่าน่าจะผันผวนอิงทางบวกได้นะคะ หลังจากที่ทาง อี ซี บี เนี่ยออกมาปฏิเสธข่าวเกี่ยวกับการกำหนดอัตราดอกเบี้ยขั้นต่ำเพื่อเข้าซื้อพันธบัตรนะคะ อีกทั้งท่าทีของธนาคารกลางเยอรมนีที่คัดค้าน มาตรการของ อี ซี บี นะคะ ทำให้นักลงทุนเพิ่มความวิตกกังวลเกี่ยวกับตัวมาตรการในการจัดการปัญหาหนี้ของยูโรโซนนะคะ แล้วอาจจะมีแนวโน้มในการซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยมากขึ้นนะคะ ในขณะที่อาจจะมีแรงเก็งกำไรทองคำก่อนที่จะมีการเปิดเผยรายงานการประชุมตัว เอฟ โอ เอ็ม ซี ที่ประชุมไปเมื่อครั้งก่อนนะคะ ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมถึงวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนะคะ ซึ่งตัวรายงานการประชุมนี้จะเปิดเผยในวันพุธนี้นะคะ ก็ทำให้มองว่าแนวโน้มตัว จี เอฟ คิว สิบสอง ในวันนี้น่าจะยังคงผันผวนอิงทางบวกได้ต่อนะคะ แนะนำรอทำกำไรสถานะรอง จี เอฟ คิว สิบสอง ที่บริเวณ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทนะคะ แล้วยกจุดตัดขาดทุนขึ้นมาบริเวณ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ในส่วนของ Oil Future นะคะ เรามองว่าน่าจะมีความผันผวนอยู่ในระหว่างวันหลังจากที่ อี ซี บี ยังไม่ได้ตัดสินใจเกี่ยวกับการเข้าซื้อพันธบัตรนะคะ ความไม่แน่นอนเกี่ยวกับตัวมาตรการในการแก้ไขปัญหาหนี้ยูโรโซนเนี่ยยังคงมีอยู่หลังจากที่ อี ซี บี ระบุว่าไม่ได้ ยังไม่ได้มีการหารือหรือว่าตัดสินใจเกี่ยวกับข้อกำหนดในการซื้อพันธบัตรรัฐบาลตาม รายงานในนิตยสารฉบับหนึ่งนะคะของเยอรมนีก็ ยังคงต้องติดตามดูการประชุมหารือกันของผู้นำยุโรปกับนายกรัฐมนตรีกรีซในช่วงสุดสัปดาห์นี้ต่อไปนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยราคา น้ำมันดิบน่าจะพักตัวลงอย่างจำกัดนะคะ หลังจากที่มีความวุ่นวายในตะวันออกกลางเนี่ยยังคงมีอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้มีความรุนแรงเพิ่มเติม แต่ก็ยังเป็น factor ที่ต้องจับตาใกล้ชิดนะคะ ทำให้เรามองแนวโน้ม บี อาร์ ยู สิบสอง ยังคงผันผวนและมีโอกาสปรับขึ้นมาได้บ้างนะคะ ในขณะที่ต่างชาติกลับมาซื้อสุทธิสุทธิในฟิวเจอร์สน้ำมันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรายังแนะนำหาจังหวะทำกำไรสถานะ long บี อาร์ ยู สิบสอง บริเวณ สามพันหกร้อยสิบ นะคะ แล้วก็ตัดขาดทุนที่ สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สุดท้ายในส่วนของแนวโน้ม ยู เอส ดี Futures นะคะ เรามองว่าน่าจะแกว่งตัวทางบวกได้นะคะ นักลงทุนยังคงติดตามความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาหนี้ของยูโรโซนต่อไปนะคะ โดยการ โดยเฉพาะในการประชุมของผู้นำยุโรปในวันพฤหัสนี้นะคะ ซึ่งความไม่แน่นอน ดังกล่าวอาจอาจทำให้นักลงทุนเข้าซื้อสกุลเงินปลอดภัยอย่างเงินดอลลาร์นะคะ แนวโน้มฟิวเจอร์ของดอลลาร์ยังมีโอกาสดีดขึ้นได้นะคะ ขณะที่อาจจะต้องระมัดระวังแรงขายของนักลงทุนสถาบันที่มาถือสถานะฝั่ง short สุทธิในตัว ยู เอส ดี คิว สิบสอง นะคะ เมื่อวานนี้ก็แนะนำให้หาจังหวะในการทำกำไรสถานะ long ยู เอส ดี คิว สิบสอง เมื่อขึ้นมาบริเวณ สามสิบเอ็ดบาทหกสิบ นะคะ แล้วก็ให้ตัดขาดทุนที่ สามสิบเอ็ดบาท ห้าสิบ ค่ะ ปิดการประชุมในส่วนของเอ่อตลาดอนุพันธ์ค่ะ